สวัสดีครับ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วก็พามาดูกอไผ่นะครับ กอไผ่กอนี้ก็ออกหน่อได้ดีพอสมควรนะครับ เพราะว่าได้ฝนในช่วงที่ผ่านมาก็เริ่มออกหน่อกันเยอะพอสมควรครับ ที่พามาดูกอไผ่กอนี้ก็เพราะว่า กอไผ่กอนี้เป็นกอไผ่ที่ผมใช้ในการทำงานในร่มครับ เพราะว่าร่มไผ่นี้จะเป็นอะไรที่เย็นสบายเวลาที่ทำงานครับ กอไผ่กอนี้เวลาที่ช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นที่ทำงานของผม แต่ช่วงหน้าฝนก็จะเป็นที่ในการที่จะหาหน่อไม้ของครอบครัวของผมนะครับ มีอยู่กอเดียว แต่ก็สามารถที่จะหาหน่อไม้ได้มากพอสมควรในแต่ละครั้งที่เขาออกหน่อนะครับ หน่อไม้ชนิดนี้ก็เป็นหน่อไม้ไผ่ตงลืมแล้งนะครับ หรือชาวบ้านทั่วไปก็เรียกไผ่กิมซุง หน่อไม้ชนิดนี้เป็นหน่อไม้ที่ออกหน่อได้ดีทั้งช่วงหน้าฝนและก็หน้าร้อนถ้าได้น้ำดีๆนะครับ ช่วงหน้าร้อนถ้าได้รดน้ำใส่ปุ๋ยใส่ขี้วัวขี้ไก่หน่อย ก็จะออกหน่อตลอดทั้งปีครับทำให้มีหน่อกินได้ตลอดครับ ซึ่งกอนี้ก็เป็นกอที่ผมปลูกไว้เพื่อที่จะเอาร่มทำงานนะครับ เช่นการเสียบยอดฝรั่ง การทำอะไรต่างๆนะครับ เกี่ยวกับต้นไม้ผมก็จะใช้กอไผ่กอนี้ในการที่จะทำงานครับ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้เอามาให้ดูนะครับ เพราะว่าหลายท่านก็คงจะมีอยู่นะครับ แต่ว่าก็เอาบรรยากาศในพื้นที่ที่ผมเอาไว้ทำงานนะครับ ในช่วงของวันเสาร์วันอาทิตย์ เพราะนี้กอไผ่ก็เป็นอะไรที่เย็นดีนะครับ ก็ไม่ค่อยรกเท่าไหร่ เวลาที่เขากอเยอะขึ้นมานี่เราก็สางกอนะครับ ถ้ามีหน่อก็สับออกแบบนี้ครับ หน่อพวกนี้ผมเวลาที่ผมสับออกไปแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาไปทำพวกหน่อไม้ดองนะครับ เอาไว้กินในช่วงของช่วงที่หน่อไม้แพงๆ เช่นช่วงหน้าร้อนนะครับ เอาไว้ดองแล้วก็เอาไว้ทำอย่างอื่น เช่น เอาไปเผาทำซุปหน่อไม้อะไรพวกนี้ครับ หลายๆท่านที่กินไผ่กิมซุงก็คงจะรู้รสชาตินะครับ แต่เป็นไผ่ที่เวลาที่เอามาทำแกงนี่ก็แกงอร่อยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของหน้าร้อนที่ไผ่ชนิดอื่นไม่ออกนี่ ไผ่กิมซุงก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ในการที่จะทำไผ่นอกฤดูทำให้เรามีรายได้ในช่วงของหน้าแล้ง แล้วก็เป็นช่วงที่ไผ่ชนิดอื่นไม่ออกนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอาไผ่กิมซุงหรือว่าไผ่ตงลืมแล้งบ้านเราเอามาให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าในช่วงของเริ่มเข้าหน้าฝนแบบนี้ ได้น้ำฝนแล้วไผ่ก็จะแตกหน่อแบบนี้นะครับทำให้เรามีหน่อไม้กิน แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้ง ถ้าอยากมีหน่อไม้กินตลอดช่วงหน้าแล้ง ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยครับ พวกพวกปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่ขี้วัวใส่ได้หมดนะครับทำให้เรามีหน่อไม้กินตลอดทั้งปีสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ขอบคุณและสวัสดีครับ